สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาลองติดตั้ง 70mai Hardwire Kit นะครับ หรือว่าสายไฟต่อตรงจากแบตเตอรี่เนี่ยเข้ากล้องตรงๆนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้สายอันนี้นะครับใน 70mai รุ่นใหม่ๆ ในการใช้งานโหมดจอดรถหรือว่า Parking Surveillance Mode นะครับ ถ้าไม่ใช้สายตัวนี้เราจะไม่สามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าใน 70mai Hardwire Kit เนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีคู่มือ ซึ่งคู่มือนี้ อันนี้ควรจะต้องอ่านนะครับ เพราะว่ามันจะมีการจะต่อสายนะครับ ว่าสายเส้นไหนต่อตรงไหนนะครับ แล้วในคู่มือเขาก็จะมีสเปคบอกนะครับ ว่าสามารถใช้ไฟได้เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ไฟรถธรรมดานะครับ 12 โวลต์จนถึง 30 โวลต์เลย รถบรรทุกที่เป็นพวก 24 โวลต์นะก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับรถเล็กเนี่ย ตัว 70mai Hardwire Kit เนี่ย มันจะตัดไฟที่ 11.4 โวลต์นะครับ ก็เมื่อแบตเตอรี่รถเราเนี่ยมันลดลงเกิน 11.4 โวลต์อ่ะ มันก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วมันก็จะหยุดการทำงานของกล้อง แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะต้องไปตั้งค่าในกล้องนิดหน่อยนะครับ เพื่อใช้งานโหมดจอดรถหรือว่า Parking Surveillance Mode โอเค ตัวสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว Micro USB สำหรับเสียบพวก 70mai นะครับ ก็จะใช้หัวแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกับสายแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาไปต่อเข้ากับระบบไฟในรถนะครับ เส้นแรกเลยก็คือ VCC นะครับ เส้นนี้ก็คือต้องมีไฟตลอดเวลา ส่วนเส้นที่ 2 ก็จะเป็น ACC นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับระบบไฟที่มีไฟเมื่อตอนที่เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ หรือว่าตอนที่เสียบกุญแจแล้วก็บิดกุญแจไปแล้ว ก็ตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปจ้ำได้กับพวกช่องจุดบุหรี่นะครับ เหมือนตอนที่ทำ fuse tap และอีกเส้นสุดท้ายนะครับก็คือ ground หรือว่าตัวถังของรถนั่นเองนะครับ ก็ไปติดกับตัวถังตรงไหนก็ได้นะครับของรถ โอเคสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัว fuse tap นะครับ ซึ่งตัว fuse tap เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามันทำงานยังไงในคลิปที่ผ่านๆมา ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะใช้ fuse tap 2 อันนะครับ ในการเชื่อมต่อไปที่ตัว VCC นะครับ แล้วก็ตัว ACC ตรงนี้ แล้วผมก็จะมีหางปลาอีกอันนึงนะครับ เอาไว้จ้ำตัว ground เนี่ยเข้ากับตัวถังของรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าหัวตรงนี้กันครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้าหัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ACC กับ VCC เนี่ยผมก็จะเอาเข้า fuse tap นะครับ แล้วก็ ground เนี่ยก็จะเป็นหางปลากลมแบบนี้นะครับ ซึ่งสาย ground เนี่ยผมจะต่อสายไฟเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวถังที่จะไป jump ground เข้าเนี่ยมันไกลจากกล่องฟิวส์นิดหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้มันยาวขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวไปลองติดตั้งกันที่รถครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาหาฟิวส์กันก่อนนะครับ ซึ่งฟิวส์ที่ผมจะหานะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ที่มีไฟตลอดเวลาตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นฟิวส์ที่มีไฟตอนที่บิดกุญแจแล้ว1ตัวนะครับ จริงๆผมก็ลองสันนิษฐานดูแล้วแหละว่าฟิวส์ตัวไหนมันน่าจะมีไฟตอนที่ มีไฟตลอดเวลานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะใช้จาก OBD นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ CIG นะครับ ก็คือไฟ cigarette นะครับ หรือว่าช่องจุดบุหรี่นะครับสำหรับฟิวส์ที่มีไฟแค่ตอนที่เราบิดกุญแจนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเช็คด้วยตัวโวลต์มิเตอร์อีกทีนึงนะครับ ว่าจริงไหม โอเค ตอนนี้ผมก็จิ้มตัวโวลต์มิเตอร์ข้างนึงไว้กับตัวถังของรถแล้วนะครับ อีกข้างนึงก็จะเป็น ที่ที่เอาไว้เช็คนะครับ ก็อันนี้นะครับฟิวส์ OBD ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ โอเค มีไฟนะครับ ส่วนฟิวส์อีกอันนึงนะครับ ก็คือฟิวส์ของที่จุดบุหรี่ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟนะครับ โอเค ตอนนี้บิดกุญแจแล้วไฟก็มาแล้วนะครับ แต่ถ้าดึงกุญแจออกก็จะไฟดับเหมือนเดิม โอเค ก็จะได้ตำแหน่งของฟิวส์ที่มีไฟตลอดเวลากับมีไฟแค่ตอนสตาร์ทแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะใช้ฟิวส์เป็น OBD นะครับ กับฟิวส์ของ cigarette นะครับ ก็คือที่จุดบุหรี่ โอเค แล้วสายอีกสายที่ต้องจำเข้ารถนะครับ ก็จะเป็นสาย ground หรือว่าสายที่จะจำกับตัวถังนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมีจุดประจำของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวน็อตตรงนี้นะครับ ก็รถคันอื่นเนี่ยก็ลองหาดูนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับ มันก็จะเชื่อมเข้าตัวถังแล้วเราก็ใช้เป็น ground ได้เลย ก็เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากการติดตั้ง ground ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือสายไฟ2เส้นที่ต้องต่อเข้าฟิวส์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ตัวที่เป็น ACC ก่อนแล้วกัน ACC ก็จะจ้ำกับฟิวส์ที่ มีไฟแค่ตอนสตาร์ทนะครับ ก็คือเป็น cigarette นะครับ หรือว่าฟิวส์ที่จุดบุหรี่ อันนี้ก็ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาฟิวส์เดิมที่เราถอดมาเนี่ยครับใส่เข้าไปใน fuse tap นะครับ โดยฟิวส์ที่เป็นฟิวส์เดิมเนี่ยใส่ช่องล่างนะครับ แล้วก็ฟิวส์สำหรับกล้องติดรถเนี่ยก็จะเป็นช่องบนครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วก็เอา fuse tap เนี่ยใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ โอเค โดยตอนใส่เนี่ยต้องใส่ด้านให้ถูกนะครับ ว่ามันจะหันไปด้านไหน ถ้ามันใส่แล้วมันไม่มีไฟเนี่ยก็ลองกลับด้านดูนะครับ บางทีมันก็จะ อาจจะสลับด้านกันได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะครับ ที่มีไฟตลอดเวลาก็จะใช้ฟิวส์ ของ OBD นะครับ ในกรณีของผม แล้วก็ใส่เข้าไปใน fuse tap มันค่อนข้างจะแน่นเลยครับ แนะนำให้ใช้คีมนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนิดนึง แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อสายครบทุกเส้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปนะครับ ไฟของ VCC นะครับ ไฟติดตลอดเวลา อันนี้เป็นไฟ ACC นะครับ ก็คือติดเมื่อบิดกุญแจแล้วนะครับ จะจ้ำมาเป็น fuse tap แบบ 2 ช่องแบบนี้เลยนะครับ 2 อัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ground นะครับ ที่ต่อกับตัวถัง แล้วก็ มันก็จะเป็นสายเป็น micro USB มาใช่ไหมครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเข้าไปที่ตัวกล้อง 70mai นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดลองกันนะครับ ว่าไอ้สายที่ติดไปใหม่เนี่ยมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ ต่อเข้ากับ Wi-Fi ของ 70mai นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Setting นะครับ แล้วก็ดูว่าตอนนี้เราสามารถเปิด Parking Surveillance ได้ยังนะครับ ถ้าตอนนี้เปิดได้นะครับ ก็แสดงว่าสายเนี่ยได้ถูกติดตั้ง อย่างถูกต้องแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ
ก็ฟังก์ชันโหมดเฝ้าเวลาจอดหรือว่า Parking Surveillance เนี่ย ถ้ากล้องมันตรวจจับแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ย มันก็จะตื่นมาอัดระยะเวลา 1 นาทีครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหลับต่อ แต่การใช้งานจริงเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับ
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจากการเคาะแบบเบาๆกันก่อนนะครับ ดูว่ามันจะสามารถ detect ได้หรือเปล่านะครับ ยังนะครับ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีไฟอะไรติดขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเขย่าดูนะครับ ไฟก็ยังไม่ติดนะครับ สงสัยต้องแรงอีก อันนี้คือสุดแรงแล้วนะครับ ก็ยังไม่ติด สงสัยต้องลองอีก คือกล้องข้างในนี้น่าจะสั่น <laughs> สั่นจนแบบ จะหล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ยัง ไฟก็ยังไม่ติด แต่ลองเคาะกระจกดู
ยังไม่ติด นี่ติดแล้วนะครับต้องเคาะกระจกถึงจะติดนะครับ หรือไม่ผมก็คิดว่ามันน่าจะต้องชนแรงขนาด ตัวถังเนี่ย <laughs> เสียหายครับมันถึงจะดีเทคได้ ก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเคเมื่อกี้ก็ทดสอบแรงสั่นสะเทือนไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองบิดกุญแจสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะมี การแจ้งเตือนไหมนะครับว่าเมื่อกี้มันถ่ายอะไรได้บางอย่าง
มีวิดีโอใหม่ที่บันทึกเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอด กรุณาเปิดคลังภาพเพื่อดู
พอเปิดมันก็จะมีแจ้งเตือนประมาณนี้นะครับว่ามันสามารถ detect ได้
ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ Time-Lapse ซึ่งกล้องก็จะบันทึกภาพทุกๆ 1 วินาทีแล้วก็เอามาต่อกันเป็นวิดีโอยาวๆนะครับผมแนะนำให้เปิดโหมดนี้เวลาที่เอาไปจอดในห้างหรือว่าที่สุ่มเสี่ยงก็พอนะครับเพราะว่าฟีเจอร์นี้มันจะกินแบตเตอรี่รถยนต์ของเราตลอดเวลาคืออาจจะไม่ได้ทำให้ถึงแบตหมดเกลี้ยงแต่ก็อาจจะทำให้แบตอ่อนแล้วก็สตาร์ทติดยากได้ครับ
โอเคสายนี้มันก็แล้วแต่คนมองนะครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มกับราคา400เนี่ย ข้อดีมันก็คือว่ามันสามารถติดตั้งได้แบบ แนบเนียนนะครับติดไปกับ fuse tap ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาแบบ ติดพวกเบ้าจุดบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้แบบ งานเนียบๆเลยแล้วก็แบบ ถ้ามองคิดว่าเป็นฟีเจอร์เฝ้าเวลาจอดแบบเมื่อกี้ มันเป็นฟีเจอร์แถมก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็บางครั้งที่แบบเราไปจอดในที่สุ่มเสี่ยงเราอยากจะบันทึกแบบ Time-Lapse เนี่ยก็สามารถทำได้ครับ ก็คิดซะว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะครับเวลาที่เราต้องใช้เนี่ยเผื่อมันจำเป็นขึ้นมาแล้วมันอย่างน้อยมันก็มีอะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็คิดว่าคงมีโอกาสน้อยครับที่จะได้ใช้แบบนั้นโอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ